นางสาวยิ่งลักษณ์ชินวัตรนายกรัฐมนตรียืนยันนะคะว่ายังใช้ศูนย์ปฏิบัติการช่วยเหลือผู้ประสบอุทกภัยที่ท่าอากาศยานดอนเมืองเช่นเดิมเพราะประชาชนผู้อพยพในอาคาร2ยังย้ายออกไปไม่หมดจึงไม่อยากทิ้งประชาชน พร้อมหาจุดรับส่งเจ้าหน้าที่และสื่อมวลชนเข้ามาปฏิบัติงานได้อย่างสะดวกและยังมีเส้นทางยกระดับโทเวที่ยังสามารถใช้การได้อยู่ อย่างไรก็ตามจะขอประเมินสถานการณ์อีกครั้ง และได้มีการเตรียมพร้อมสถานที่ใหม่เอาไว้แล้ว ส่วนในวันพรุ่งนี้จะบินสำรวจการระบายน้ำในฝั่งกรุงเทพตะวันตกและฝั่งตะวันออกรวมถึงประตูระบายน้ำคลองรังสิต 9 และ 10 เพื่อตรวจสอบการระบายน้ำลงสู่ทะเล ส่วนแนวคิดการเจาะถนนเพื่อระบายน้ำนะคะในวันพรุ่งนี้จะมีการทดลองขุดเจาะถนนในพื้นที่ที่เสี่ยงน้อยที่สุดโดยทำเป็นอุโมงค์ใต้ถนนเพื่อเร่งการระบายน้ำซึ่งได้สั่งการให้เจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้องลงไปสำรวจเรียบร้อยแล้วค่ะ